วันนี้มาเจอกับบาสสามเหลี่ยมออโต้เหมือนอย่างเคยพี่ขายรถไม่ขายฝัน วันนี้จะมารีวิวรถคันนี้นะผมมาสด้าสามรถปีสองพันสิบแปดเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะพี่ ถ้าซื้อสดอยู่ที่ประมาณ สามแสนกว่าบาทถ้าผ่อนผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน พี่มาดูว่ามีอะไรให้กันบ้างครับผมนะ ไฟหน้าไฟหน้าแบบไฮโลเจนสวยๆแบบนี้ครับผมนะ มาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจ เอาม่วงสับโลกเดิมพี่ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับผมนี่ เวลาดูรถมือสองนะพี่ไม่ต้องไปจ้างช่างมานะ ไม่ต้องไปจ้างช่างมาดูนะ มากับผมนี่แหละ ดูเหมือนกันพี่พี่พี่ไปจ้างช่างมานะ เสียเงินเสียทองนะ ช่างบางคนมาก็แบบว่า รถเราดีอยู่แล้วนะ ผมเคยเจอบางคนมา action เฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรพี่รถเราดีอยู่แล้วเหมือนที่บอกครับผมนี่ แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้นะน็อตรอยน็อตฝากระโปรงครับมันจะมีอยู่สองฝั่งเนาะซ้ายและขวา ดูว่ามีรอยไขรอยขันหรือเปล่าแต่แบบคันนี้พี่ ไม่มีรอยไขรอยขันแปลว่ากระโปรงหน้าไม่เคยถอดหรือว่าไม่เคยทำสีมาก่อนครับผมสวัสดีครับ นี่ลูกค้าเราเข้าเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นี่ครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ อันนี้เครื่องผมสตาร์ทอยู่นะ แล้วดูการเผาไหม้ครับผมนะ ไม่มีไอน้ำมันกระเด็นหรือว่าไม่มีไอร้อนควันขึ้นมาครับผมนะ การเผาผลาญพรีเมียมดีมากร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อเดี๋ยวได้แล้วเอิร์ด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  นะประมาณนี้มาต่อกันไม่ใช่อะไรลูกค้าเข้าแบบเยอะมากวันนี้ วันนี้วันพฤหัสนะสีส้มลูกค้าบานเลย
สวย
แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่มาให้เรียบร้อยนะน้ำมันน้ำมันน้ำมันเครื่องถ่ายมาให้น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power พวงมาลัยถ่ายให้เรียบร้อยครับผมนะ ประมาณนี้เดี๋ยวขอปิดกระโปรงก่อนเป็นไง อันนี้รถผมสตาร์ทอยู่นะ ฟังเสียงดิ นิ่งไหมพี่กริปไหมครับผมนะ แล้วไฟหน้าไฟหน้าก็เป็นแบบไฟไฮโดรเจนครับผมนะ มาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจมาพร้อมด้วยชุด
พี่ว่าทำไมเวลาปิดปิดฝากระโปรงต้องปิดดังเหรอ
เออทำไมต้องปิดดังอ่ะเอาใหม่เดี๋ยวมาดูวิธีการปิดฝากระโปรงนะบางคนแบบปิดตึ้มเมื่อกี้พี่ปิดตึ้มป่ะ ตึ้มเนี่ยเดี๋ยวดูใหม่
ปิดเบาๆได้ไหม
ได้เดี๋ยวรอตรงนี้นะ อ่ะอันนี้เปิดแล้วมาดูนะเวลาปิดฝากระโปรงนะเมื่อกี้เนี่ยผิดแบบผิดปิดแบบผิดวิธี
หนูหนูหนูเคยปิดเบาแล้วแบบมันไม่สนิทอ่ะ
มันไม่สนิทใช่ไหมอันนี้สนิทแน่เดี๋ยวหนูลองดูนะอันนี้ให้ห่างแค่คืบเดียวนะผมวิธีการปิดฝากระโปรงแล้วนะคืบเดียวแค่นี้พอ เห็นไหมนิ่งกริบ แบบนี้พอไม่ต้องมาปิดตุ้มตุ้มอันนั้นแรง
ไม่บางคนเห็นแบบว่าปิดลงปุ๊บแล้วก็เอามือดันได้ไหม
เอามือดันไม่ได้นะครับผมเอามือดันได้แต่ฝากระโปรงลูกค้าจะยุบนะแต่ไม่ควรทำถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ควรปิดแบบนี้พอพี่มันมีกิฟต์ล็อกของมันอยู่แล้วแน่นตึบไม่ต้องห่วงนะครับผมนี่สเกิร์ตก็มีมาให้นะไม่ได้ให้แต่ข้างหน้านะครับผมผมให้รอบคันพร้อมชุดสเกิร์ตชุดสเกิร์ตไปติดตั้งใหม่นะประมาณหมื่นกว่าบาทนะอันนี้ติดตั้งให้ฟรีน้องแพมขึ้นรถเดี๋ยวพาขับรถไปดู นะสมรรถนะเยี่ยมมากคันนี้ ฮะ ให้ฟรีไม่คิดเงินเพิ่มสักบาทคันนี้โหเป็นไงรถปีสองพันสิบแปดเลขไปก็หลักหมื่นนะ อ่ะ มา
เขาจะเอารถไปไหน
เอารถไปเลยนี่เป็นไง
สั่นเลย
และและให้ดูตรงนี้นะนี่ให้ดูตรงนี้นี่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 ดูครับผมเห็นอะไรไหมเห็นไหม นี่ไหนก่อนนะนี่เห็นไหมเห็นตัวเลขสีขาวไหมครับผมนะอันนี้คือไม้นะไม้แต่เนี้ยมันพับปิดได้ นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พวกคันนี้นะเป็นคันนี้แบบว่าอะไรเนี่ย เป็นระบบ push start ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ นะครับผมปุ่มสตาร์ทอยู่นี้เห็นไหมนี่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 เป็นระบบ push start กุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับผม อันนี้มัน บี เอ็ม
<laughs> เฮ้ยจะโชว์รถที่ตัวเองขับเหรอ
ไม่ใช่แล้วอันนี้กุญแจเป็นแบบนี้เป็นกุญแจแบบ keyless ครับผมนะแต่คันนี้ไม่ใช่อันนี้กุญแจ บี เอ็ม
กุญแจพี่เอง
ไม่ใช่กุญแจพี่กุญแจเฮีย
<laughs>
ไปไปดูนะครับผมนี่เหมือนที่บอกพี่รถเงี้ยทุกคันเดี๋ยวอันนี้กำลังจะไปรีวิว บี เอ็ม นั้นเดี๋ยวรอดูนะครับผมนี่
พี่วัดพี่วัดอย่าเพิ่งไป แล้วอันหมุนๆนี่คืออะไร
ดู อันหมุนๆนี่นะครับผมเป็นแบบนี้บังคับ control อยู่กับหน้าจอไม่ต้องไปเอื้อมแตะหน้าจอถามว่าแตะหน้าจอได้ไหมแตะได้เหมือนกันนะแต่บางคนแบบว่านี่สมรรถนะเวลาเราขับรถนะเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมหมุนเอาปรับเอาเวลากด
อืม
โอเคกดตรงนี้ได้เลยสวัสดีครับผมนะกดตรงนี้นี่นี่เป็นไงโคตรสวยโคตรสุดยอดนะ นี่แล้วก็เกียร์ถามว่าคันนี้มีกล้องหลังไหมดูเอาดูเอานี่กล้องหลังเซ็นเซอร์มีมาให้นะเซ็นเซอร์หลังมีมาให้เดี๋ยวขยับตรงนี้ก่อน อ่าเป็นไงครับผมนะแล้วเบรกมือพี่
โอ้ย
เบรกมือนะคันนี้ไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าแล้วเวลาดึงเบรกมือนะบางคนแบบดึง อืมได้ยินเสียงไหมมันแรงเกินไปดึงแค่นี้พอครับผมฟังเสียงนะ สี่แก๊กก็พอแล้วน้องก็ตึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเปิดไฟก่อนอลางจ้างไปดูนะเดี๋ยวขับให้ดูเลยคันนี้แล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยแบบ
อื ม
multifunction สามารถพูดคุยกับรถหรือสั่งการผ่านเสียงได้นะครับผมคันนี้นะพี่แต่ต้องต่อบลูทูธก่อน ต่ออย่างเขาเรียกต่ออะไรน้องแบมต่ออย่างเขาเรียกต่ออะไร iPhone
Apple CarPlay
Apple CarPlay ก็สามารถต่อได้นะ เดี๋ยวไปดูเนี่ยเนี่ยผมขับเนี่ยสุดยอดมากเลยนิ่มมากนุ่มมากเดี๋ยวแป๊บนะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่าจ่ายเด้อเอาไว้บนรถนี่แหละไว้ไว้บนรถนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่าจ่าย นะเป็นไงติดเซ็นไว้ก่อนดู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 เซ็นเซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้เซ็นไว้ก่อนเด้อไอ้เด้อโอเครู้เรื่องบิด
เลียว
บิดครับบิดไม่จ่ายยอกเล่นจ่ายนะดูเป็นไงนิ่มมากแล้วก็เนี่ยพวงมาลัยมันสูงไปใช่ไหมครับผมสามารถปรับได้นะด้วยการตรงนี้เห็นไหมข้างล่างเนี่ยน้องแบม
บิด
นี่มันจะมีปุ่มนี้เห็นไหมปรับลงนี่ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดึงได้เนี่ยโอ้โหเป็นไง
อื ม
ดึงมาปรับลงมาโคตรสุด โคตรสุดล็อกไว้เหมือนเดิม นะแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมไปไปต่อเดี๋ยวให้ดูนะความแรงด้วยคันนี้เครื่องเท่าไหร่จ้าน้องแพมจ๋า เครื่องดีเซลครับผมนะตัวนี้ อ่าไปดูโอ้โหนิ่มมากเลยนะเนี่ยอัตราการแบบการขับขี่แบบเห็นไหมสมรรถนะพวงมาลัยตรงเป๊ะนะพวงมาลัยแบบไม่ได้จับเลยเนี่ย ไม่ได้จับเลยนะ
พี่พนมมือทำไม
กำลังจะเข้าป่า <laughs> พวงมาลัยไม่ได้จับอ่ะดูดิเลี้ยวใช้มือเดียวเห็นไหมใช้นิ้วเดียวเนี่ยอ่ะล็อกได้เลย โอเคเป็นไงครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะรอบคันเดี๋ยวถึงที่หมายก่อน แบบเฮ้ยดีว่ะใช้ได้เลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยใครเอารถพี่มาจอดตรงนี้มะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่รถพี่เหรอ
รถผู้การ
รถผู้การนะ ประมาณนี้ไป
อันนี้เราขับมาด้านหลังมาทำอะไร
เราขับมาด้านหลังมาให้พี่ช่างเราดูให้ใหม่นะ มันมีรอยแมวข่วนนิดนึงก็เดี๋ยวเก็บสีให้นะ ไม่ต้องห่วงรถที่เราปล่อยนะจะเป็นสภาพแบบว่าป้ายแดงครับผมนะ
อ๋อ
แค่ไม่มีถุงซีลตรงนี้แค่นั้นเอง ต่างกันแค่นี้แหละพี่ ไปลงรถมาดูรอบคันครับผม เดี๋ยวเปิดประตู เดี๋ยวไปเปิดประตูให้น้องแพมเดี๋ยวตัดล้อเนี่ยออก อยากเป็นคนที่เธอรัก ไม่ใช่แล้วอาเชิญครับผมนะ กับสาวสวยของเราน้องแพม มาไล่ดูตั้งแต่ข้างหน้าก่อนเลยจ้าคนสวย นะจ๊ะ <coughs> โอ้โห สมาร์ทเหมาะกับพี่ไหมน้องแพม แต่ไม่มีตังค์ซื้อนะ มาดูผมนะ อ่ามาด้าสามนะครับผมตัวนี้ไฟหน้าเออมาด้าสองไฟหน้าไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ
มาด้านสอง
มี daytime running light มาให้อยู่ตรงนี้ครับผม มาพร้อมไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจมาพร้อมด้วยชุดสเกิร์ตรอบคัน มาดู กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับผมนะ สวยไหมพี่ ชอบไหมครับ อยากได้ไหม ถ้าอยากได้หรือว่าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะ แอดเข้ามาที่ แอดห้าห้าห้า บี ครับผม แอดหนึ่งตัวห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวนะ หรือว่าจะโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า แปด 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 นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวบายกับน้องแพมจัดให้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัว มาไปก่อนแล้วกันนะ เพราะเออ
ลา
ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ